กลับมากลับมา ดึงสติกลับมาหน่อยเนาะ ที่จริงระบบมันดีอยู่แล้วเนาะ ทุกอย่างมันดีอยู่แล้ว แต่คนไม่รักษา ไม่รักษาระบบ ไม่รักษากฎหมาย ไม่รักพระก็ไม่รักษาพระธรรมวินัย อ้างแต่พระธรรมวินัย รู้ไหม ภาษาพระบาลี ภาษาโลกเขาบอกเลี่ยงกฎหมาย เห็นไหม หลวงตาบอกตลอดว่า ยุติธรรมกับตัวเองไม่ต้องไปเรียกร้องที่ไหนหรอก พึ่งใครไม่ได้หรอก พึ่งตัวเองเหมือนพระพุทธเจ้าสอนเนี่ย ฮะ จริงไหม นี่พระที่ดอนตาลเนี่ยครับ เห็นไหม ออกข่าวเนี่ย หาเก่งเหลือเกิน ข่าวก็ ไอ้พระที่เป็นขยะเต็มกุฏินี่นะ ไอ้พระที่กุฏิสะอาดกูไม่เห็นมาข่าวเลย ฮะ ชอบเหลือเกินไอ้เรื่องสกปรกเนี่ย <laughs> จริงไหม ไอ้เรื่องสะอาดสะอาดเนี่ยไม่มี คนไม่ชอบไง คนชอบเรื่องไม่ดี เรื่องฆ่ากัน เรื่อง ฮะ แย่งผัวแย่งเมีย ดาราแย่งผัวแย่งเมีย มีกงมีกิ๊กกันเนี่ยนะ ทำไมจิตใจคนไปใฝ่หาแต่เรื่องพวกนี้ ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นกับใจคน เรื่องดีๆ น่าจะแสวงหา หาความดี หาสิ่งดีๆ นะ ฮะ อันนี้ไปกันใหญ่แล้ว